คราวนี้ เราเนี่ยจะเห็นว่า เอ้ย เขาถามหาพื้นที่แรงเงาใช่ไหม ดูแล้วมันก็เป็นสามเหลี่ยมนั่นแหละ แต่ ก็ไม่รู้สามเหลี่ยมอะไรอะ ดูเป็นสามเหลี่ยมใดๆด้วย ใช่ปะ ดูเป็นสามเหลี่ยมใดๆด้วย แล้วก็ เฮ้ย แล้วมันความยาวด้านเท่าไหร่หรอ จริงๆแล้วอะ ถ้าเรารู้ครบ3ด้าน มันมีสูตรในการหาพื้นที่อยู่ แต่ไม่รู้สูตร ไม่รู้ความยาวด้านไหนเลย ไม่รู้ความยาวด้านไหนเลย แถมด้านแต่ละด้านก็ไม่ได้อยู่ในแนวฉากแนวอะไรอีก คนที่ได้คำตอบมา ทำยังไงนะ ทำยังไงกันนะ ต่อรูปปะลูกใช่ไหม ครูน้ำต่อรูปค่ะ จริงๆแล้วรูปเลขาเนี่ยมันใช้เยอะคือใช้จินตนาการ เราจะเติมรูปขึ้นมามองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากสี่เหลี่ยมผืนผ้าชิ้นใหญ่ๆเลย ชิ้นใหญ่ๆเลยนะ ครูน้ำจะเติมรูปขึ้นมา จริงๆแล้วนะ เติมใหญ่เลยอย่างนี้ดีไหม มันจะครอบ นี่ มันมาจากสี่เหลี่ยมผืนผ้าชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ ลองจินตนาการตามคุณนะ มันเหมือนผืนผ้าชิ้นอย่างเงี้ย แล้วก็มีการมาตัดตรงเนี้ย นึกออกปะ คุณน้ำเติมสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมาชิ้นหนึ่งเลย แล้ว คุณน้ำจะมองว่า เฮ้ย ไอ้สีเทาๆอ่ะ ที่เขาต้องการพื้นที่เนี่ย มันคือครึ่งบนหรือเปล่านะ มันคือครึ่งบนตรงนี้หรือเปล่านะ มันใช่เลยอะเนาะ มันคือครึ่งด้านบนนี้เลย แต่ มันแหว่งไปหน่อยหนึ่ง ไม่หน่อย เยอะ เนี่ย เห็นปะ ถ้าคุณน้ำวาดตัวนี้เทียบ แต่มันมีพื้นที่บางส่วนหายไปนะ นึกออกปะ หายไป หายไปตรงไหนบ้างล่ะ หายไปตรงไหนบ้างล่ะ ถ้าเราคิดสามเหลี่ยมชิ้นเนี้ยมันคิดง่ายนะ เศษ1/2คูณฐานคูณสูงใช่ปะ แต่พื้นที่ที่มันเว้าแหว่งไปตรงเนี้ย เราหามาหักลบได้เปล่า ถ้าเราหาได้ เราก็จะได้พื้นที่สีเทาๆ เราจะได้พื้นที่สีเทาๆทันที เพราะฉะนั้นครูน้ำจะชวนเรามาเล็งว่าเราจะหาพื้นที่ชิ้นนี้ได้หรือไม่ ชิ้นนี้นะ ชิ้นนี้ได้ไหม พื้นที่ที่เราจะเอาออก เราจะหักออกเนี่ย เราจะหาพื้นที่ชิ้นนี้ได้หรือไม่ ถ้าเราหาได้ข้อนี้ไม่ใช่เรื่องยาก หาได้ไหม บางคนบอก เอ้ย ทำไมครูระบายสีแล้วมันก็เลยดูง่ายขึ้นมาเลยเนี่ย ใช่ไหม แล้วพื้นที่ของเราก็จะเหลือแค่สีเทาๆค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้หลักการของการหาพื้นที่สามเหลี่ยมครึ่งบน แล้วลบสีชมพูกับสีเหลืองออก วาดรูปคร่าวๆเพื่อเกิดการจินตนาการ เขาบอกจินตนาการสำคัญใช่ไหม ความรู้ก็สำคัญนะ บางคนบอกจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ สำคัญทั้งสองอย่างลูกใช้คู่กัน อ่ะ ลบชิ้นนี้สีชมพู แล้วก็ลบชิ้นสีเหลือง ชิ้นสีเหลืองเนี่ย ครูน้ำมองว่ามันเป็นคางหมูป่ะ ใช่ไหม มันเป็นคางหมู นี่เลยที่เราจะคิด โอเคไหม พื้นที่แรงเงาของเราจะมีค่าเท่ากับสามเหลี่ยมครึ่งบนอันใหญ่ๆ ลบสีชมพูกับสีเหลืองทิ้งไปค่ะ คุณน้ำระบายสีให้ดูก็ได้จะได้ดูง่าย ง่ายเลยป่ะ ทำได้ขึ้นมาทันทีเลย อ่ะ คราวนี้เราจะเทียบหาพื้นที่แล้วนะ เอาสามเหลี่ยมชิ้นใหญ่ก่อนนะ ชิ้นนี้ก่อนนะ ถามว่ามันยาวเท่าไหร่บ้างล่ะ ตรงนี้ ฟืบ กับตรงนี้ ตรงนี้เท่าไหร่แน่ๆ 12 ใช่ไหม ตรงนี้เท่ากัน ตรงนี้ได้ 12 ความยาวตรงนี้ล่ะ 12 10 แล้วก็ 8 ใช่ไหม 12 บวก 10 บวก 8 เป็น 30 ไหม ทั้งหมดนี้จะ 30 เนาะ ฟืบ เราก็ได้ละ ชิ้นแรก เศษ1ส่วน2 คูณ 12 คูณ 30 ได้ไปแล้วล็อตแรก ทั้งชิ้นที่เป็นสามเหลี่ยม ได้ทั้งชิ้นเลยนะ แต่ลบออกนิดนึง ตรงส่วนที่เป็นสีชมพูค่ะ ใครดูออกบ้างว่ามันฐานเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่หรอ ชิ้นชมพูนะ ตรงเนี้ย ครูน้ำว่ามัน 12 แน่ๆ ใช่ป่ะ ตรงนี้คือ 12 แน่ๆ แล้วแนวนี้เท่าไหร่ มองออกไหมอะ ทั้งหมดมันเท่าไหร่ลูก ทั้งหมดมัน 12 ใช่ป่ะ ทั้งหมดตรงนี้เลยคือ 12 ทันนะ แต่มาดูชิ้นกลางสิ ชิ้นนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่มีความยาวด้านละ 10 ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น 10 แน่นอน ทั้งหมด 12 หักไป 10 ก็จะเหลืออยู่ที่ 2 ใช่ไหม ทั้งหมด 12 นะ หักไป 10 นะ ข้างบนจะเหลืออยู่ที่ 2 ค่ะ ตึ๊บ ครูน้ำเขียนเลขแล้ว ตรงนี้ 12 ตรงนี้ 2 ทันนะ ใส่ไปเลยค่ะ อ่ะ นี่คือชิ้นกลาง ชิ้นสุดท้ายล่ะ ได้เท่าไหร่ ชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้าย เป็นคางหมูใช่ไหม เป็นคางหมู ด้านนี้เป็นด้านคู่ขนาน อันนี้เป็นด้านคู่ขนานนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ 2 อันนี้ 12 อันนี้คือคู่ขนานบวกกัน สูตรมาเลยค่ะ เศษ1ส่วน2คูณผลบวกของด้านคู่ขนาน คูณสูง สูงคือคู่ขนานอยู่ห่างกันแค่ไหนล่ะ ก็วัดไปสิ จาก 2 ถึง 12 เนี่ย ห่างกัน 18 ใช่ไหม ดูทันไหม จาก 12 กับ 2 ห่างกัน 18 หน่วยนะ วัดแนวนี้นะ อันนี้คือ 18 หน่วยค่ะ ปึ๊บ โอเค ครูน้ำขอลบตัวนี้ทิ้งก่อน เดี๋ยวดูแล้วงง นั่นแหละ ก็จะได้ความสูงแล้ว 18 คิดเลข จบแล้ว ข้อนี้ เป็นไง ง่ายหรือยาก ก้อนแรกได้เท่าไหร่วะ 2 ตัดปุ๊บ ได้ 6 180 ใช่ไหม คู่นี้ตัดฟืบ ได้ 12 คู่นี้เอาตัดกับตัวหลังเลยลูก 2 9 18 2บวก12 ได้ 14 14คูณ9 ใช่ปะ ล็อกหลังจะได้ 126 ใช่ปะ 14คูณ9 ต้อง confirm เลขตัวเองก่อน นั่นแหละ ก็เลยเป็นที่มาของหลายๆคนที่ให้คำตอบครูน้ำมาว่าตอบ 42 ค่ะ ข้อนี้ตอบ 42 ตารางหน่วยไหมเพราะว่าเขาไม่ได้ให้มา โอเคนะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูไปเจอข้อที่แบบเป็นบันไดเป็น step รูปว้าวๆแหว่งๆ เติมให้มันเป็นชิ้นสวยงามก่อน แล้วมันจะง่ายขึ้นเยอะมากๆ เยอะมากๆเลย